กระชากทำไม กระชากทำไม เดี๋ยวเสื้อขาด จุ๊บ มา Hi good morning ChakritKeaw こんにちはเฮ้你好 안녕하세요 โย นิงกาลาบา สบายดี ดีจ้า ตามดีบอลครับ มา มีหัวข้ออะไรมา หัวข้อ ขอหัวข้อเดียวจำๆนี่เพิ่งตื่นนะ7 โมงเช้านะเนี่ย หัวข้อเดียวจำๆอ่ะจัดไปสิครับผม หัวข้อเดียวนะครับผม <coughs> สมัยนี้นะครับผม นี่ฉันอะทางกล้องฉันยังไม่รู้นะว่าฉันจะถ่ายอะไร แต่ฉันเพิ่งได้ไอเดียว่า สมัยเนี้ย ผู้ชายรักกับผู้ชายได้ไหม ไม่ต้องเรียกเจ๊เขียวครับ เขียวเองนั่นแหละเจ๊เขียวเดี๋ยวให้พูดเรื่องเงิน ได้ครับ สมัยนี้ยุคสมัยเปลี่ยนนะผู้ชายเพราะหนังซีรีส์วายกำลังมา ได้ครับ แล้วผู้หญิงรักผู้หญิงได้ไหม ได้ครับ ได้ครับ ซีรีส์ Girl Lover ก็กำลังมา รักกันได้ครับ แม้แต่คนจีนยังเอาไปทำเป็นหนังเลยครับว่าแบบ นี่เหมือนมึงอ่านบทอยู่นะ <coughs> ไม่มี คนจีนยังเอาไปทำเป็นหนังเลยครับว่าแบบ Girl Lover กับ Boy Lover ครับ คืออย่างงี้ครับ ใส่เยอะหน่อย โอเค แล้วไงต่อ คิมซวยยอนนะ <laughs> คืออย่างงี้ครับ ผู้ชายกับผู้ชายรักกันได้ สมัยเนี้ยรักกันได้ครับผม แต่ว่า มันจะมีปัญหาครับผม เพราะไอ้การรักเพศเดียวกันเนี่ย มันจะมีลูกไม่ได้เว้ยเข้าใจ เพราะสมัยเนี้ยเขาสามารถจดทะเบียนสมรสได้แล้วนะ เพศเดียวกันอะ จริงเหรอ เออ จริงเหรอ เออ อันนี้พูดจริงนะ เฮ้ย ดีนะ ดีนะ ฉันว่าดีนะ แต่ประเด็นคืออะไรวะ แล้วจะมีลูกกันยังไงอ่ะ คืออย่างงี้ครับ มันเป็นความหลากหลายทางเพศอ่ะ ที่สมัยก่อนอ่ะ ฉันเคยดูหนังฝรั่งอ่ะ เขาทำคลิปย้อน เหมือนหนังย้อนยุคเหมือนของไทย เป็นของฝรั่งอ่ะ เมื่อตอนสงครามโลกครั้งที่2อ่ะ เมื่อ70กว่าปีที่80กว่าปีที่แล้วอ่ะ เขาบอกสมัยก่อนอ่ะ การเป็นเกย์ของฝรั่งอ่ะ ถือว่าเป็นสิ่งต้องห้ามนะ ฝรั่งต้องยอม แอบเป็นเกย์อ่ะ โห เป็นเกย์นี่มีมานานแล้วนะ ตอนสมัย หม่าม้าเป็นเด็กอ่ะ เฮ้ย คนเขาเป็นตุ๊ด เป็นตัวเอง เป็นเจ๊อย่างเงี้ย แบบ โอ้มีมานานแล้วนะ แต่ โอ้ เจ๊ หม่าม้าเป็นเด็กก็ 50-60 กว่าปีที่แล้ว โอ้ นานเหมือนกันนะ แต่เป็นสมัยก่อนอ่ะ เป็นเหมือนจะไม่มีการยอมรับนะ เดี๋ยวนี้ถึงขนาดจัดงานแต่งแต่งงานกันเลยนะ ชายกับชาย หญิงกับหญิงครับผม ก็มันเป็นความหลากหลายทางเพศครับ ที่ยุคสมัยเปลี่ยนไปครับ ที่เราห้ามไม่ได้ครับ ห้ามยังไงอ่ะ โห มันมีเต็มไปหมดเลย ออกมาเป็นหนังด้วยครับ แล้วยังไงต่อ แต่ฉันว่านะ มันเป็นความชอบส่วนบุคคลอะอย่างฉันเนี้ยอะเขียวอะ เอาความจริงเลยแล้วกัน ถ้าเอาเจ๊เขียวแบบละครอะเอาละครอะเจ๊ชอบผู้ชายลูก เจ๊แบบเป็นลุกก็ได้เป็นแบบก็ได้เจ๊แบบขอให้ผู้ชายหล่อๆเกาหลีพ่อ เอาความจริง ความจริงนะครับผมเขียวอะชอบผู้หญิงครับ เมื่อกี้คือละคร เขียวการละครอะเจ๊เขียว ความจริงคือเขียวชอบผู้หญิงครับผมตัวเล็กเขียวชอบผู้หญิงตัวเล็กผมยาวๆขาวๆหน่อย เข้าใจไหม เขียวอะไม่ถือหรอกว่าเคยผู้หญิงอะเคยมีสมมุติเคย เรียนมหาลัยมาทำงานสมมติอายุ25อ่ะน้องเขามีแฟนมาแล้ว3คนนอนกับผู้ชายมาแล้ว3คน จริงเหรอสมมติตอนปี2เนี่ยมีแฟนนอนกับผู้ชาย แล้วตอนปี4มีแฟนก็นอนกับผู้ชายแล้วก็เลิกไปแล้วมาทำงานนอนกับผู้ชายคนหนึ่ง ต่อให้นอนกับผู้ชาย3คนและเขียวเป็นคน อ่ะแล้วเผลอไปเที่ยวแล้วได้กับผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ4คนละเขียวเป็นคนที่5เขียวรับได้ จริงเหรอมันไม่เพราะสมัยเนี้ย การที่เราจะเป็นแฟนกันอ่ะคือการที่เราต้องลองอยู่ด้วยกันในห้องเดียวกันหรือบ้านเดียวกันก่อน เพราะไอ้การพิมพ์แชทกันครับสมัยเนี้ยมันในพิมพ์แชทกันใน Facebook Instagram หรือแอปหาคู่ครับมันโกหกได้มันสร้างภาพได้แต่การเจอตัวจริงอ่ะมันหลอกนิสัยไม่ได้ครับเพราะมนุษย์ปกติไม่ได้มีนิสัยที่สามารถโกหกเก่งได้ขนาดนั้น ถ้าเป็นเขียวทำได้นะแต่คนอื่นอ่ะเขาไม่ได้มีความสามารถอย่างเขียว มนุษย์ปกติโกหกขนาดนั้นไม่ไหว โกหกขนาดนั้นไม่ไหวโกหกแบบโกหกทั้งวันอ่ะโกหกนิสัยทั้งวันอ่ะมนุษย์เพื่อนเพื่อนเขียวยังทำไม่ได้อ่ะ มันสร้างภาพได้แค่ แป๊บๆอ่ะพอเสร็จแล้วพอเวลาผ่านไปคบกันแบบหลายเดือนหน่อยมันค่อยโชว์สันดานที่แท้จริงอ่ะ มันสร้างภาพอ่ะอันนั้นคือคนที่ฝึกการโกหกมาแล้วประมาณหนึ่ง โอเคนะ ก็คืออย่างนี้เว้ยคือ เราไม่สามารถโกหกอะไรได้ขนาดนั้น สุดท้ายทุกคนก็หนีความจริงไม่ได้ครับ นะ ก็เหมือนกัน <coughs> เราไม่สามารถหนี เวลาเรารักใครชอบใครอ่ะเราไม่สามารถที่จะ โกหกหรืออะไรได้เลย สรุปก็คือความจริงครับความจริงมันถึงไม่ตายครับ เราไม่สามารถโกหกอะไรได้เลยว่าแบบเราชอบใคร เราไม่ชอบใคร สุดท้ายเราก็ต้องรู้ตัวเองว่าเราชอบใครคนที่เราชอบจริงเราไม่สามารถปฏิเสธคนได้ว่าเราปากเราบอกไม่ชอบแต่สายตาเราไม่ได้บอกแบบนั้น สายตาเราบอกว่าไม่ได้บอกแบบนั้น หัวใจเราบอกว่าชอบก็คือชอบ แต่ว่า บางทีบางครั้ง เราก็ทำตามความรู้สึกตัวเองไม่ได้ เข้าใจไหมครับอย่างเรื่อง girl lover หรือ boy lover นะครับผู้ชายกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้หญิงที่อยู่ด้วยกัน ก็ต้องยอมรับนะครับผมว่าบางทีบางคนเขาก็รับได้รับไม่ได้นะครับผม มันก็ร้อยพ่อพันแม่นะเราไม่สามารถที่จะ ทำใจอะไรได้อะไรได้ยอมรับทุกอย่างได้เพียงแต่ บางทีเป็นผู้ชายอะแล้วไปชอบผู้ชายอย่างชอบเขียวไงเขียวก็ชอบเขาไม่ได้เพราะเขียวชอบผู้หญิง หรือผู้หญิงก็ผู้หญิงอ่ะเขียวไปชอบเขาเนี่ยเขาก็ไม่เอาเขียวเพราะเขาชอบผู้หญิง เขาชอบแบบหญิงหญิงอ่ะ ตีชิงอ่ะเขาชอบเนี่ยเข้าใจไหม เพราะงั้น สิ่งที่ควรทำคือ เราร้อยพ่อพันแม่ไม่สามารถบังคับใจใครเขาได้ บางครั้งเราก็ต้องเข้มแข็ง กับการโดนปฏิเสธ บางครั้งเรานั่นแหละเหมือนกันการที่เราเป็นเพศที่สามนะครับผม เราบางครั้งคุณก็ต้องเข้มแข็ง กับเรื่องที่คุณ ไม่อยากรับ ถึงใจคุณจะบอกว่ารัก แต่บางทีโลกความจริงคุณไม่สามารถบังคับใจใครให้รักใครได้อย่างฉันก็เหมือนกัน ฉันยังไม่สามารถทำให้ฉันจีบผู้หญิงหลายคนนะ หนีไปมีผัวหลายคนฉันก็ยังไม่สามารถทำให้เขา รักฉันได้เลย หลายคนเหมือนกันฉันยังทำไม่สำเร็จเลย เขา ใจฉันอะคิดว่าเขารักฉันแต่เขาอะเขาไม่ได้รักฉันหรือเขาอาจจะเคยรักฉันเมื่อตอนช่วงปี แต่ปัจจุบันเขาไม่ได้รักอะไรฉันแล้ว เขาไม่รักเราแล้ว ใจเขาเปลี่ยนไปแล้วก็ต้องทำใจอย่างฉันน่ะก็เคยชอบผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกันว่าเฮ้ยตอนนั้นน่ะฉันชอบเขามากนะ หลายคนเลยนะฉันชอบเขามากเลยนะแต่พอปัจจุบันอ่ะ เราไม่รักเขาแล้วอ่ะ เราแบบพอเวลาผ่านไปพอเริ่มรู้จักกันกลายเป็นว่าเราก็ไม่รักเขาแล้ว เหมือนกัน เพศที่สามก็เหมือนกันครับบางที เรา อาจจะคิดว่า อาจจะ ใช่แต่พอลองคบกันก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนก็เป็นนะความรักทุกคน boy lover girl lover บางทีอาจจะอยู่ด้วยกันทะเลาะกันเลิกกันก็เยอะแยะ ก็มีนะ ผู้หญิงก็ผู้หญิงคบกันเสร็จแล้วก็ไม่ใช่ว่ะกลับไปแล้วก็ไปคบผู้ชายก็มี ผู้ชายกับผู้ชายมีเหมือนกันนะ จิ้นกันเงี้ยพออยู่ด้วยกันไม่ได้ละต่างคนก็ต่างไปมีผู้หญิงก็มีเหมือนกันเหมือนกันอย่างฉันก็เหมือนกัน ยังไง ฉันก็เคยผู้หญิงคนเนี้ยตอนนั้นฉันชอบมันนะแล้วพอตอนเนี้ย เขาหนีไม่มีแฟนแล้วเขาด่าฉันด้วย ฉันเสียใจแล้วก็กลายเป็นแต่พอเวลาผ่านไปไม่เอาละไปหาคนใหม่ดีกว่า มันแสดงให้เห็นว่า <coughs> ใจคนมันเปลี่ยนได้ตลอดความรักเนี่ยมันไม่ใช่ละครความรักในชีวิตจริงอ่ะมีทั้งการใช้ชีวิตอยู่นั้นถ้าตัดเรื่องFacebook ที่จะต้องออกสื่อต่อหน้าแบบญาติๆหรือความรักนะครับผมถ้าอาจตัดเรื่องการออกสื่อ ที่เจอญาติๆเจอคนใน Facebook หรือว่า เรื่องเซ็กออกไปนะครับผมมันคือเพื่อนกันว่าอยู่ด้วยกันได้ไหม ฉันไม่มีสิทธิ์ไปบอกว่าผู้ชายกับผู้ชายห้ามรักกันฉันไม่มีสิทธิ์ไปบอกว่าผู้หญิงกับผู้หญิงห้ามรักกันฉันไม่มีสิทธิ์ไปพูดไว้ แต่ฉันมีสิทธิ์แนะนำว่าเฮ้ยถ้าชอบกันก็ลองอยู่ด้วยกันก่อน ถ้าใช่ ก็คลิก แต่ถ้าอยู่ได้แล้วอ่ะมันไม่ใช่ทะเลาะนู่นนี่นั่น เราแค่ให้เดินออกมา ถึงแม้เราอาจจะไม่ใช่เพศ เป็นเพศทางเลือก แต่ว่าเราก็เป็นคนที่ มีหัวใจ มีความรัก เข้าใจไหม ทุกเพศ มีสิ่งที่เรียกว่า ความรัก ถ้าเขาชอบเรา เราชอบเขา ก็โอเค ความรักไม่แตกแยก แล้วถ้าอยากมีลูก อยากมีลูกก็ อย่างผู้ชายก็ไปรับจ้างท้องได้ พูดจริงๆ ดูข่าวก็น่าจะรู้นะ แล้วผู้หญิงอะรับบริจาคสเปิร์ม รับได้ จริงเหรอ ก็ท้องด้วยกันเลย รับบริจาคสเปิร์ม ก็รับได้ แค่นี้เอง แต่สุดท้ายของพวกเนี้ย รักกันก็สมัยเนี้ยมันมีเรื่องเงินด้วยนะครับผม เรื่องเงินอยู่ด้วยกันได้ไหม เรื่องเซ็ก เรื่องเงิน เรื่องครอบครัวว่าเขาหรือเพื่อนเขาโอเคไหม มันก็อย่างเงี้ย ความรักมันก็อย่างเงี้ยแหละ วุ่นวาย มันต้องลองอยู่ด้วยกัน ไอ้ของพวกเนี้ย และไอ้ปัจจัยต่างๆ เงิน พ่อแม่ ครอบครัว สังคมอยู่ด้วยกันได้ไหม Facebook บุ๊ก การหา เรื่องเงินเงินทองทองพวกเนี้ย เดี๋ยวมันจะมาเอง ลองอยู่ด้วยกันได้ไหม มันจะไม่เหมือนสมัยก่อนนะ ถ้าได้ก็ได้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้ จริงๆจริงนะ บางคนพอมีแฟนเนี่ย อย่างฉันน่ะ โดนอมตังหมดเลย สมมตินะ ฉันโดนอมตังหมดเลย สมมติฉันชอบผู้ชาย และฉันน่ะ มีแฟน แล้วแฟนฉันเป็นบอยแบบตัวเองเนี่ย ฉันโดนอมตังหมดเลย อมตังหมดเลยอะ ฉันเริ่มไม่โอเคละ วันนั้นฉันรักนะ แต่พออยู่ไป2เดือนไม่โอเค ก็พูดตรงว่าขอเลิกดีกว่า อันนี้สมมตินะ สมมติ หรือว่าฉันคบ ผู้ชายอะ แล้วประเด็นคือ สมมตินะ สมมติ แล้วพ่อแม่รับไม่ได้ พอโดนด่า แล้วพ่อแม่ฝั่งนู้นก็รับไม่ได้ แล้วโดนด่าบ่อยๆอะ โดนด่าใจเราก็เสีย ก็ต้องเลิก ที่ความใจเราก็เปลี่ยนไป นั่นแหละ นั่นแหละ เพราะงั้น รักใครชอบใครก็ดูดีนะครับผม พยายาม
From what I could gather, two of them.
together เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> สบายสบายอ่ะ ให้มันอยู่ด้วยกันได้นะ สบายสบาย ไม่ต้องรีบ ของเนี่ยไม่ต้องรีบ ความรักยิ่งวิ่งตาม ยิ่งเหนื่อย อยู่เฉยๆ เดี๋ยวคนที่รักก็จะมาเอง ไอ้คำ
I don't want be the one to slow you down. To go to telling me heart so pain, so dark. I want to be on your boy.